3 2
พอแล้วพอพอพอเดี๋ยวดนตรีพอแล้ว
จับคนช้าหนึ่งนาย
เอ๊ะ
คนช้าหนึ่งนายเป็นผัวกระเทย
คุณนี่
ใครช้าหนึ่งนายเป็นผัวกระเทย
คุณจะบ้าแล้วคุณรู้สึกว่าคุณจะเข้มแข็งกว่าผมอีกเนี่ย
อะไรนะ
คุณเฮิร์นคุณจะดูเข้มแข็งจริงๆน่าจะเอาชุดผู้หญิงไหมผมใส่นะคุณน่าจะเอาชุดนี้ไปใส่
อ๋อไม่ใช่หรอกเขาจะเป็นผู้หญิงแข็งแรง
คุณต้องหวาน อ๋อเพราะว่าเป็นทหารไง
ถูกต้องต้องกำยำล่ำสันบึกบืนเพราะเราจะต้องปกป้องประเทศของเราให้ได้
นะครับ ใช่ครับอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะผู้มีหัวใจเป็นไทยลูกทุ่งทุกท่านเข้าสู่รายการ
เพลงแซบ
เพลง แซบซ่า
แสบซ่า
นะคะต้องขอโทษคุณดุ๊กแล้วก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วย
ทำไมครับ
ที่ไม่สามารถแหกแข้งแหกขาอะไรได้มากกว่านี้
<laughs> นะครับเดี๋ยวนั้นเธอคุณจะเจอนะครับไม้ตะพดเนาะ
นะคะ ว้าย จะบ้าเหรอข้าวหลามหนองมน
อ๋อโหใหญ่มาก คุณจะบ้าเลยจริงๆเชียว
คุณพ่อให้มาเยอะไง
โอเคนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมนะครับเฮงเฮงเฮฮาแอะแฮะ
จ้ะ และคุณอยู่กับกระเทยหนึ่งเดียวแห่งสถานีเชิญยิ้มน้องเบียร์ก่อนบ่าย
เฮ้ยไม่เอาสิแอะของผม
อะไรนะ อ๋อเห็นมันดังไงเห็นมันฮาอยากเล่นมั่ง
คุณนี่ไม่เอาสิของใครของมันสิ
จ้าจ้านะฮะอ่ะ
นะครับแน่นอนรายการของเรานะครับก็จะเน้นย้ำหรือว่าแสดงเกี่ยวกับความที่แบบว่าความเป็นลูกทุ่ง
ถูกต้อง
แซ่บๆนะครับ
อ่ะโทษนะ ชุดทหารนี่มันลูกทุ่งตรงไหนเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เป็นสีสันของคุณผู้ชมแต่เพลงที่เราจะจัดให้เนี่ยเป็นเพลงลูกทุ่ง
อ๋อ ถูกต้อง
นะครับสำหรับที่บอกกันเมื่อกี้นะสำหรับคนไทยที่มีหัวใจเป็นลูกทุ่งทุกท่าน
ถูกต้องเดี๋ยวฝากไว้นิดนึงนะ
ทำไมครับ
น้องวงน้องหวายไม่ต้องขอมานะฮะ ไม่สามารถเปิดให้ได้จริงๆ
นะครับผม
นะเสียใจแต่ไม่แคร์นะ
นะครับแต่ว่าไม่แน่ถ้าสมมติว่าคุณส่ง SMS มาเยอะๆเราอาจจะต้องจัดรายการเพิ่มอีกหนึ่งรายการเป็นรายการเป็นเกี่ยวกับเพลงของเพลงวัยรุ่น
โอ้ ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ
ส่งมายังไงคะคุณขา
ก็ส่งมาทาง SMS ก็ได้นะครับ4689898 นะครับ
จ้ามาเมาส์มอยหอยกาบกับพวกเราได้นะฮะ
หรือท่านจะโฟนอินเข้ามาก็ได้นะครับอยากพูดคุยกับพิธีกรรวมถึงขอเพลงไม่ว่าจะเป็นหลังไมค์หรือหน้าไมค์นะครับ
จ้า